ละครสะท้อนสังคมเรื่องรักแท้แต่ผิดเวลา เมื่อไหร่คุณจะเลิกกับอีนางนั่นสักทีฮะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าให้รอก่อน คุณอย่าเพิ่งมาเซาซีได้ไหม เอาน่าใจเย็นๆ ยังไงผมก็ต้องเลิกกับเขาอยู่แล้ว คุณก็รู้นี่นาว่าผมรักคุณจริงๆ แต่มันก็ติดอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่สามารถบอกเลิกเธอได้ คุณก็พูดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ นี่จะให้ฉันรอไปถึงไหน ไหนคุณบอกฉันว่าฉันเป็นรักแท้แล้วก็รักเดียวของคุณยังไงล่ะ รีบเลิกกับมันซะสิ แน่นอนคุณคือรักแท้ของผม และผมก็เฝ้ารอคอยนับวันเวลาที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังไงผมต้องเลิกกับภรรยาของผมแน่ๆ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อจริงๆ แต่ผมก็อยากจะให้คุณน่ะอดทนอีกสักนิดนึงนะ เพื่ออนาคตของเราสองคน ฉันอดทนรอมา1 ปีเต็มๆนี่มันยังไม่มากอีกหรอ มนฤดีกำลังแอบฟังชายหญิงคู่หนึ่งสนทนากันอยู่ หญิงสาวรู้จักฝ่ายชาย เพราะว่าเขาเป็นสามีของเพื่อนในที่ทำงานของเธอ มนฤดีได้ฟังคนทั้งคู่พูดกันแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติ โทรบอกพิยดาดีกว่า ฝ่ายชายมีชื่อว่าธนง เขาเป็นสามีของพิยดา ส่วนผู้หญิงที่มากับเขาก็มีชื่อว่าแต้ว มนฤดีพอจะรู้ว่าสามีของพิยดาเจ้าชู้แค่ไหน แต่เธอก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเห็นกับตาตัวเอง คุณก็รู้ว่าพ่อกับแม่ของพิยดา เขาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลแค่ไหน หากผมทำอะไรบุ่มบามไปเราจะแย่ ก็ไม่เห็นจะยากเลยนี่คะ คนที่ไม่รักกันแล้วก็ต้องเลิกกัน อะไรกันเนี่ย ยายนฤมลบอกว่าเห็นสามีเราอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอย่างนั้นหรอ นี่มันรายที่เท่าไหร่กันแล้วนะ ที่ฉันต้องตามมาจัดการพวกเมียน้อย คอยดูเถอะ ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ธนงสามีของเธอแอบไปมีผู้หญิงคนอื่น แต่ทุกครั้งที่ผ่านมาพอเธอจับได้ เขาก็ไม่ยอมที่จะเลิกกับเธอ แต่พิยดาตั้งใจไว้แล้ว หากครั้งนี้เขาทำตัวแย่อีกครั้ง เธอจะเลิกแน่นอน พิยดามาที่ร้านอาหาร ตามที่นฤมลโทรไปบอก เธอก็ได้พบกับสามีของเธอจริงๆ และเขาเองก็นั่งพูดคุยอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ดูผิวเผินเหมือนจะไม่มีอะไร แต่พอได้ฟังบทสนทนาแล้ว ก็ทำให้เธอรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก พิยดาก็แค่ยายเพิงคนหนึ่งไม่มีอะไรสู้คุณได้หรอกน่ารอผมหน่อยนะยังไงผมก็เลิกกับเธอแน่นอน ผู้หญิงน่าเบื่อแบบนั้นผมไม่ทนอยู่หรอก นี่มันอะไรกันคุณธนง ฉันได้ยินเต็มสองหูเลยนะ นี่มันเมียของคุณนี่นา ไหนๆเธอก็มาแล้วก็บอกเธอไปสิว่าเราสองคนรักกัน เขารักเธออย่างนั้นเหรอ รู้ไหมว่าเขานอกใจฉันมากี่ครั้งแล้ว เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกนะ แค่คำโกหกไม่กี่คำที่เขาพูดออกมาเธอก็เชื่ออย่างนั้นหรอธนงเขาไม่เคยรักใครจริงเลยนะนอกจากรักตัวเองเธอมันจะไปรู้อะไรล่ะ ฉันเป็นเมียเขาทำไมฉันจะไม่รู้ธนงเขาบอกว่าเขารักฉันและเขาก็จะแต่งงานกับฉันด้วย พอสักทีเถอะน่าพิยดาคุณกลับบ้านไปก่อนเถอะ ให้ฉันกลับบ้านแล้วพวกคุณสองคนก็พลอดรักกันเนี่ยนะ นี่คิดจริงๆใช่ไหมว่าเขาจะเลิกกับฉันแล้วไปอยู่กับเธอโถเอ้ยแม่สาวน้อยเธอคงโดนผู้ชายหลอกแล้วล่ะ เขาก็แค่อยากจะหาเศษหาเลยกับผู้หญิงอย่างเธอเท่านั้น ฉันจะไม่เชื่อใครนอกจากธนงคนเดียวยายผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่โทรบอกคุณว่าผมอยู่ที่นี่ฉันไม่ไหวจริงๆแล้วนะ ไม่ไหวเธอก็หย่ากับเขาสิจะทนอยู่ทำไม ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าครั้งนี้ฉันจะหย่ากับเขาแน่ แต่เธอจะทนได้ไหมที่ต้องอยู่กินกับผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอย่างนั้นเหรอนี่เธอหมายความว่ายังไงธนงเขาออกจะรวยเขาต้องมีเงินเลี้ยงดูฉันสิ ก็ของทุกอย่างทั้งหมดเป็นชื่อฉันยังไงล่ะ นี่มันไม่จริงใช่ไหมเธอต้องโกหกแน่ๆธนงและแต้วทั้งสองคนบอกว่ารักกันจริงๆ แต่เมื่อแต้วได้รู้ว่าธนงไม่ได้มีสมบัติเป็นของตัวเองเลยสักชิ้นนั่นก็ทำให้เธอโมโหเดือดดาลเป็นอย่างมากส่วนธนงตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่าแต้วไม่ได้รักเขาจริงเธอรักเพียงแค่ในความร่ำรวยเท่านั้น ในที่สุดธนงก็ตัดสินใจกลับบ้านไปกับภรรยาของเขา ส่วนแต้วก็รู้สึกเสียดายในความสาวความสวยของเธอที่ได้มอบให้กับธนงไปแล้ว พิยดาได้บอกกับชายหนุ่มว่าครั้งนี้เธอจะขอเลิกกับเขาจริงๆเพราะเธอทนพฤติกรรมแบบนี้ไม่ไหวอีกต่อไป ยังไงคุณก็ไม่เลิกกับผมหรอกน่าคุณก็แค่พูดไปอย่างนั้นแหละใช่ไหมนี่ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะเราสองคนไปหย่ากันที่อำเภอเลย หลังจากนั้นคุณจะไปมีรักแท้กับผู้หญิงคนไหนอีกสักกี่คนก็ได้ คุณเที่ยวหลอกผู้หญิงไปทั่วแบบนี้ไม่รู้จักกลัวเวรกรรมหรือยังไง ฉันไม่น่าแต่งงานกับคุณเลยไม่เอานาถึงผมจะทำตัวเหลวไหลแต่ว่าผมก็รักคุณคนเดียวนะ คุณก็เห็นนี่ว่าผู้หญิงพวกนั้นต้องการอะไร มันก็เป็นแค่เกมสนุกสนุกเกมหนึ่ง คุณอย่าเอามาใส่ใจเลยนะ เอาเป็นว่าผมขอโทษ คุณทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วก็ขอโทษฉันกี่ครั้ง จะกี่ครั้งมันก็ไม่สำคัญหรอกนาผมขอโทษจริงๆแล้วผมจะปรับปรุงตัวให้เป็นคนดี กับผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวผมเลิกเลยเลิกจริงๆนะไม่ติดต่อเธออีก ตอนนี้เราสองคนกลับบ้านกันเถอะผมชักจะเหนื่อยแล้ว เอาเป็นว่าคุณลืมเรื่องนี้ไปเถอะนะแล้วก็อย่าพูดถึงมันอีก คุณก็น่าจะรู้ว่าผมรักคุณจริงๆผู้หญิงคนอื่นก็แค่ทางผ่าน คุณแน่ใจอย่างนั้นเหรอถ้าคุณรักฉันจริงๆคุณจะไม่ทำแบบนี้ อีตาผู้ชายบ้าไหนบอกว่ารักฉันจริงยังไงล่ะ นี่แต้วเมียของผมก็มาตามแล้วเราสองคนเลิกกันเถอะ คุณเองก็ไม่ได้รักผมจริงหรอกแค่หวังว่าอยากจะได้เงินใช่ไหม คนนี้มันเป็นผู้ชายที่เฮงซวยที่สุดฉันไม่น่ามาเจอคุณเลย พอสักทีเถอะน่าภรรยาของผมวิ่งไปโน่นแล้ว ใครกันอยากจะจริงใจกับคุณ นั่นภรรยาของคุณแล้วฉันไม่ใช่ภรรยาอย่างนั้นหรอ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับหัวหน้าของคุณ บางทีคุณอาจจะถูกไล่ออกก็ได้ ไม่เอาน่าอย่าทำแบบนี้เลย ผู้ชายอย่างคุณต้องเจ็บแบบนี้มันถึงจะสะสม ขอให้โชคดีนะ ในที่สุดแต้วก็ตัดสินใจที่จะเลิกกับธนง แถมเธอยังจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องกับหัวหน้าของเขาด้วย เขาคิดว่าต้องหมดอนาคตแน่ๆ หากเรื่องเลวๆของเขามันแดงขึ้นมา